สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็มาพบกับเรื่องสั้น โรงเรียนตาย บทที่สอง กระดูกในขวดโหล อันเป็นตอนจบนะครับ ฉันเดินทอดน่องช้าๆ ไปทางด้านหลังของโรงเรียน หญ้าคาที่ขึ้นรกเรื้อบาดขากางเกงขณะก้าวผ่าน แดดยามบ่ายร้อนแรง แต่มีกระแสลมเย็นแปลกๆวูบผ่านหลัง เหมือนเสียงกระซิบจากอดีตที่ฉันไม่ได้เรียกหา ใต้ต้นข่อยที่แผ่รากลงไป ครอบคลุมพื้นดินคล้ายมือของยักษ์โบราณที่กำลังปกป้องบางสิ่งไว้ ฉันมองเห็นสิ่งหนึ่งโผล่พ้นพงหญ้า ศาลไม้เล็กๆผุพัง แต่ยังคงมีผ้าเจ็ดสีพันรอบเสา ชายผ้าขาดแหว่งไปข้างหนึ่ง แต่ธูปที่ไหม้ค้างยังทิ้งกลิ่นจางๆติดในอากาศราวกับไม่เคยดับ ข้างศาลนั้นมีกล่องไม้เก่าใบหนึ่ง วางพิงกับโคนไม้ ฉันชะโงกไปดูภายในขวดโหลแก้วเรียงราย ฉันนั่งยองลงช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย ยามหยิบขวดแรกขึ้นมา ด้านในมีสิ่งที่เห็นแล้วทำให้หัวใจหยุดเต้นไปชั่ววูบ มันคือกระดูก กระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อย บางชิ้นคล้ายกระดูกเด็ก มีทั้งที่มีชื่อจารึกด้วยหมึกจางๆ บางขวดเขียนด้วยลายมือ น้องแก้ว นักเรียนป หนึ่ง บางขวดก็เขียนว่า นางเฉลียง อดีตครู แต่บางขวดไม่มีชื่อ ไม่มีวันตาย ไม่มีอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่าและความเงียบ ฉันรู้สึกว่าแผ่นดินกำลังหายใจ หรือไม่ก็สั่นไหว ทันใดนั้นพื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงกรอบแกรบของรากไม้ดังก้องในโสตประสาท เหมือนเสียงใครบางคนกำลังเดินไล่หลังมา อย่าลืมเรา อย่าลืมเรา คำพูดนั้นไม่แน่ใจว่าดังมาจากไหน จากข้างหูหรือ จากขวดโหลกันแน่ ฉันก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว สะดุดรากไม้ล้มลง ฝุ่นคละคลุ้ง แต่ยังหันกลับไปมองศาลอีกครั้ง ใบไม้ที่ควรจะเงียบกลับสั่นไหว อย่างบ้าคลั่ง แผ่นดินตรงนั้นเหมือนมีรอยแยก เส้นดินด่างเป็นร่องเหมือนแผลเป็นที่ผิวโลก เพียงแต่แผลนั้น ยังเปิดอยู่ ยังร้องไห้อยู่ ฉันลุกขึ้นวิ่ง ออกมาจากตรงนั้นด้วยหัวใจที่เต้นกระหน่ำอย่างรุนแรง เหงื่อเย็นๆผุด เต็มแผ่นหลัง เมื่อกลับมาถึง หน้าป้าย โรงเรียนบ้านเขาเขียว ฉันหันกลับไปมองอีกครั้ง อาคารไม้เงียบงัน ศาลไม้ อยู่หลังเงาทึบและขวดโหลเหล่านั้น ยังคงรอใครสักคนจะจดจำ เสียงหอบหายใจของฉันดังสม่ำเสมอราวกับกลองที่ถูกเร่งจังหวะ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะกระโจนออกมาจากอก ฉันยืนพิงต้นไม้ใหญ่ ด้านหน้า ป้ายโรงเรียนพยายามกดความกลัวให้สงบ แต่ภาพขวดโหล เสียงกระซิบและรอยแยกใต้ศาลยังตามหลอกหลอนอยู่ในม่านตา ขณะนั้นเอง เสียง ไม้แห้งแตกใต้ฝ่าเท้าดังขึ้นด้านหลังฉันหันขวับ ลุง ลุงภารโรง ฉันร้องเสียงหลงเห็นเงาคนเดินมาจากมุมอาคารเรียน ลุงอยู่ตรงนี้เอง หนู หนูไปเจออะไรบางอย่างที่หลังโรงเรียน ขวดโหลขวดกระดูก นั่นใช่ไหมล่ะ ลุงภารโรงเดินมาหยุดข้างๆไม่แสดงอาการตกใจเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของแกเหมือนคนที่รู้เรื่องนี้มานานแสนนานแล้ว เห็นแล้วสินะ คนอื่นไม่เคยเห็นหรอก ต่อให้เดินผ่านทุกวันก็ตาม มีแต่คนที่ฝันถึงโรงเรียน บ้านเขาเขียวเท่านั้นแหละที่จะมองเห็น ฉันไม่เคยลืมชื่อโรงเรียนนี้เลยจริงๆฉันทวนคำเหงื่อเย็นไหลซึมเข้ามา มันไม่ใช่แค่ศาลเจ้า มันคือที่พักสุดท้ายของวิญญาณไร้หลักแหล่ง โรงเรียนเขาเขียวเคยเป็นที่พึ่งพิง ไม่ใช่แค่เด็ก แต่รวมถึงครู ชาวบ้าน คนแก่ คนเจ็บ คนหมดหวัง พอหมู่บ้านตาย น้ำไม่มี นโยบายหาย ทุกคนก็ไม่มีที่ไป เขาหันขวับไปยังทิศหลังโรงเรียน ชี้นิ้วไปยังต้นข่อย บางคนตายที่นี่ แต่ไม่มีใครจำชื่อเขาได้ บางคนแค่ข้ามมาอาศัยใต้ต้นไม้ แล้วลมหายใจเงียบไปตอนกลางคืน ไม่มีวัดแล้ว ไม่มีบ้านแล้ว ญาติก็ไม่มา อ้าว แล้วทำไมถึงเอากระดูกมาไว้ในขวดโหลแบบนี้ล่ะลุง ลุงยิ้มบางๆ ก็เพราะกระดูกที่ไร้ชื่อ ไม่มีใครเผา ไม่มีพระสวด ถ้าเผาก็หายไป แต่ถ้ารวบรวมไว้แบบนั้น คงจะไม่มีชื่อ อย่างน้อยก็ยังมีอยู่ พวกเขาเคยมีอยู่ที่นี่ มันไม่ผิดกฎหมายหรือจารีตประเพณีอะไรเหรอ ฉันถามเสียงสั่น ไม่ ไม่ผิดประเพณี แต่กฎหมายไม่แน่ เพราะกฎหมายไม่เคยเดินเข้ามาถึงโรงเรียนนี้ ความตายก็เหมือนกัน มันแค่หยุดอยู่ที่นี่ ฉันนิ่งงัน น้ำตาคลออีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความเงียบของความจริง ที่หล่นอยู่ตรงหน้า ลุงพันลงย่อตัวลงใช้ไม้เขี่ยดินหน้าป้ายโรงเรียนบ้านเขาเขียวอย่างเบาๆ เผยให้เห็นแผ่นไม้บางๆฝังอยู่ใต้ดิน แกเปิดออก ข้างในคือสมุดจดบันทึกเล่มเก่า หน้าปกเขียนด้วยลายมือ บัดๆว่า ทะเบียนเด็กหาย ครูตาย บ้านแตก วัดโดนยุบ ฉันเปิดสมุดอย่างช้าๆ ชื่อแรกๆยังพออ่านได้ เช่น เด็กหญิงสิรินภา หายตัวปี สองห้าห้าหก ครูสมพรเสียชีวิตกะทันหันในห้องเรียน ยายคำจันทร์เสียชีวิตใต้ต้นกระโดนระหว่างมารอรับหลาน จุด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  ในวงเล็บชื่อขูดออก จุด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  ในวงเล็บว่างเปล่า ไม่มีใครรู้ว่าแต่ละชื่อหายไปยังไง บางคนก็แค่ไม่มีที่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไป รวมทั้งผมด้วย ที่เหลือเพียงที่อยู่แคบๆในขวดโหลนั้นไง ลุงพานโรงพูดเงียบๆ ฉันหลับตาแน่น สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วภาพที่เสมือนเงาของชายชราคนหนึ่ง ก็ค่อยๆหายวับไปกับสายลมบูบหนึ่ง ฉันยืนจังงังอยู่กับที่เหมือนถูกสะกด การทำหน้าที่สอนมาตลอดชีวิตเหมือนได้พบคำตอบ บางทีสิ่งที่โรงเรียนบ้านเขาเขียวได้สอนฉันในวันนี้ไม่ใช่การอ่าน การเขียน หรือสอบเข้ามหาวิทยาลัย สอบบรรจุเข้าทำงานได้ของเด็กๆที่เคยสอนมา แต่มันกำลังสอนให้ฉันจำ ให้ฉันฟังเสียงคนที่ไม่มีเสียงอีกต่อไป โรงเรียนบ้านเขาเขียวไม่ได้ตายเพราะไม่มีงบประมาณ ไม่ได้ตายเพราะเด็กย้าย ไม่ได้ตายเพราะภัยแล้ง แต่มันตายเพราะไม่มีใครฟังเสียงของคนที่อ่อนแอที่สุด วันนี้ใต้ร่มข่อย ณ โรงเรียนบ้านเขาเขียว ซึ่งเราจะต้องพรากจากกันไปชั่วนิรันดร์ เสียงเล็กๆของเด็กคนหนึ่งสะท้อนในหัว เสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินในห้องประชุมสี่เหลี่ยม สีขาวสะอาด ที่มีแอร์เย็นและนโยบายดีๆ วางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อย เสียงที่เคยอยากเรียน อยากฝัน อยากมีอนาคต แต่ทั้งหมดนั้นถูกทิ้งไว้ในขวดโหล ใต้ต้นข่อยหลังโรงเรียน บ้านเขาเขียว อันเคยเป็นโรงเรียนในฝันของฉันไปตลอดกาล